เขย กิ๋นข้าวเจ้า
โอ้โห มาแล้วกาล่าเหย
เจ้า
โอ้ย ล่า ของกิ๋นลำๆ จากน้องล่า
เหมาะก้า
ล่าเอามาส่งนี่นะ เขยจะแง่นกิ๋นตึงถาดเลยอะ จ้อนก็จะแง่นกิ๋นเป๋นใบเป๋นใบอะ
แล้วอี่ปี้มีไหน
ปุ้น อี่ปี้เยียะก๋านอยู่ปุ้น
โอ้ ฮ้องอี่ปี้มากิ๋นตวย
เออ เออ เดี๋ยวเขยจะฮ้องมากิ๋นตวย ล่ามากิ๋นตวยกั๋นกา
เออ เขยกิ๋นกับปี้เต๊อะ เดี๋ยวล่าจะไปก่อนนะ
จ้า
เจ้า
จ้า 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 บ๊ายบาย
ฮ้องปี้มาเต๊อะเนาะ
จุ๊บ
เจ้า
โอ้ย น้องเมียก้นมนตะล่ำตะล่ำ โต โต กิ๋นข้าวก่อน กิ๋นข้าว มา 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 อี่ล่า ของกิ๋นมาส่งนี่ละ มา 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 เพ่ ข้าชอบบรรยากาศโล่งๆ เจ๊ะ
ข้าวใหม่หอมๆ สูเนี่ย
ปะโถ ปะโถ ปะโถ
เหมาะ แก๋งหยังนี่
โอ้ มีต้มป๋า อันนี้อะหยังนี่ ผัดขิง เดี๋ยวข้าขอจิมก่อนนะสูเนอะ อันนี้ขอจิมต้มป๋าก่อน
เหมาะ
อี่ล่านี่อยากกิ๋นลำเนาะ พอมันต้มป๋าเนี่ย จับพริกจับเกลือดีขนาด
โอ้
เหมาะ
มันไปใจ้อี่ล่าเนี่ยจะได้ ข้าเนี่ยกาต้มป๋าเนี่ย
สูยากอะ
อ้อ
บ่ลำเหง้า จ๋างแพ็ด
โอ้
เนี่ยกิ๋นนะ หื้อมันได้รสชาติพ่อง กุลสตรีอะ อยากกิ๋นหื้อมันลำๆ อย่างคนอื่นพ่อง
โอ้
โอ้ นะ จ๋าง ลำ
โอ้ ตะกี้ยังว่าลำ สู
ใหม่ๆ ก็จะลำ กิ๋นไปกิ๋นมาบ่ลำ
โอ้ ก็กิ๋นไปหื้อมันกุ้มคาบแหกะ
เดี๋ยวขอจิมอันนี้ก่อนเด้อ อันนี้ผัดขิงกั๋นนี่ เปิ้นฮ้องหยัง
เออ ผัดขิงนะ
ต้มป๋าว่าบ่ลำแล้วนะ ผัดขิงซ้ำบ่ลำ แต่ต้มป๋าก่อนสูนะ เยียะกิ๋นบ่ลำ
โอ้ อันนี้ข้าบ่ใจ้ได้เยียะ
ใผเยียะ
อี่ล่า
ล่าเยียะเหรอ เดี๋ยวขอจิมก่อนมั้ง เหมาะ จับพริกจับเกลือดีขนาด ใผตึงต้องเปียงสูนี่บ่เกิ่งอี่ล่าเนาะ เยียะกิ๋นกับข้าวนี่นะ เหมาะ
โอ้ สับปะลี่ ตะกี้ว่าบ่ลำ บ่ก็ฮู้ว่าเป๋นอี่ล่าเยียะว่าลำ อ๋อ ยังอี้กา ฮะ ข้าเยียะเนี่ย ปะโถเยียะ ปะโถ ลำบ่จะต๋าย ใส่แผวถั่วเน่า ใส่แผวมะนาวปู้นน่ะ บ่ว่าจ๋าง จ๋างหาต๋ายหยัง เปาะหยัง บ่ต้องกิ๋นหยังสักอย่างอะ
โอ้ ไป โอ้ โอ้ เดี๋ยว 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 เฮ้ย โอ้ เฮ้ย หาว่าแล้ว บ่ได้กิ๋นหยังสักอย่างแล้วเบ้ย หาซะเป๋นโรคกระเพาะเหีย บ่าเดี่ยวนี้มันเลยเวลากิ๋นข้าวแล้วจะกิ๋นหยังเนี่ย โอ้ย เนาะ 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 บ่ได้กิ๋นสักอย่างแล้วบะ นี่ปากผาจนเห็นละ เอ้ย